จบพร้อมกันมื้อเดียวกัน เป็นคือกันบัดนี้ จ้าเพราะว่าเฮาบ่อ่าเข้าไปเบิ่งบ่ได้เนาะ พี่บีตั้งค่าแล้วบ่แม่นบ่จ้าตั้งค่าแล้วคือกันกับแม่แดงเลยแม่น้อง <laughs> โอ้ผู้สาวผู้นี้ล่ะหลอกแม่นบ่ข่อยไปหลอกเจ้ายามใด <laughs> บ่ได้หลอกดิ เพราะว่าสิไปงานค่ะ สิไปซอยงานแต่งเขาเนาะค่ะเนาะ ไปช่วยงานจ้า ก็เลยขอมายืนยัน <laughs> จ้าขอบคุณค่ะวันนี้จะไปงานเขา <laughs> สวยหน่อยนึงสวยหน่อยนึงอ้วนจังว่าแม่โจ้งนี่อ้วนแล้วก็ ใส่เสื้อผ้าก็โอ้ยไอายทิดโดนบอกว่าไอายอกหักอีกแล้วครับแมนบอผู้สาวหลอกเอาซะเด้อแมนบอเมื่อคืนนี่แมนบอ ไล่ดึกหลายผู้สาวหลอกเอาซะจ้า ของ ของพรชนกกับเป็นของ อ่าปิยนุชแม่น้องกับเล่นเฟซใหม่นี่ก็เพิ่นก็สิให้ถ่าเนาะค่ะสิบสี่มื้อก็เลยหน้าที่นี่ลดแน่นอนเนาะค่ะหน้าที่ลดแน่นอน ก็เลยต้องออกมาตัวตนก่อนเวลานะคะ ผู้ใดเขามาเห็นกับเขาเขามาเห็นยายนาบีทักได้เด้อค่ะเด้อ ยายนาบียาบาตันเด้อค่ะเด้อ ขอขึ้นก่อนเวลาเด้อค่ะพอดีห้าโมงประมาณห้าโมงสิบนาทีนี่เพื่อนก็สิมารับแล้วเนาะค่ะเนาะ ที่ตั้งเพจใหม่ กลับเบิดเลย บัดนี้หน้าที่รถพร้อมค่ะเพราะว่าเฮาเฮาชะล่าใจเฮาชะล่าใจข้าเจ้าไปเป็นคู่เป็นคู่ไปงานแต่งผัวเมียไป แต่ยายนาบีนี่แหละไปผู้เดียวไป หาบ่ได้เนาะ สุรินทร์ไปแต่งไก่เถอะดอก บ่ตกจ้า <laughs> โอ้ผู้สาวผู้นี้ล่ะหลอกแม่นบ่ข่อยไปหลอกเจ้ายามใด <laughs> บ่ได้หลอกดิ โอ้ยฟังฟังแม่แดง ออกมาไล่มือเศร้านี่ของยายนาบีนะบ่แม่จงไปงานงานแต่งงานน่ะลูกยายฝ้ายนะ ที่เมืองเขาจัดอยู่ที่เมืองทองทาริน บอกกันหลายคนอยู่พวกไอ้เต้นอาราบิกนะก็เลยไล่ไม่เราก็เวลาขึ้นขึ้นยากพ่อมแม่แดงออกมาเว่ามื้อนี้อุ้ยตกใจเลยตายแล้วข่อยก็หยุดตั้งหลายมือลบคลิปออกเกือบเกือบสิบห้าคลิปอ่ะ เก็บนาทีไปคือเก่าพะนะชายเหล็ก ใจสิเป็นลม แต่ก็อยู่ในโรงแรมโรงแรมทองทารินที่ที่อ่าสุรินทร์มันสิมีสมหัวปานนั้นบ่ แม่นมีก็บ่กล้าออกมาเด้อ ไปผ่าน ต้องถ่าตรวจสอบสิบสี่มื้อย้ายนะบีน่ะ มันสิเดือนแล้วเด้นี่ ลางคนน่ะตั้งค่ารอบสองนาทีคือสิลบเลย <laughs> ตายแล้วบาดนี้เบิ่งก็เบิ่งบ่ได้นี่ จังว่าจัง นาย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  ห้าโมงแล้ว ผู้สาวผู้นี้ล่ะหลอกฮ่าฮ่าฮ่าว่าซาน ใครหลอกใครสวัสดีแม่ประหยัดจะใช้เล็กเมกวันสวัสดีพอหกโมงหกโมงครึ่งนี่ติดตกแล้ว สวัสดีมื้อนี้ก็กาว่าน่าสิตกอีกนะฝนนะ ที่ว่าว่าถูกลิขสิทธิ์น่ะ อ่า เอ ไอ เอ ไอ เพิ่นเอาเข้าไปในระบบเพิ่นเบิดเด้อ ผู้ใดที่ว่าถือผู้ใดที่แต่งอัดผ่านแล้วตั้งค่าแล้วมันก็บ่ก็บ่ผ่านค่ะรอรอตรวจสอบค่ะ รอตรวจสอบสิบสี่วันแล้วก็แต่มันก็เลยสิบสี่วันแล้วจ้าตั้งเก็บนาทีกันไหม <laughs> สวัสดียามมื้อแลงจ้ามาจงว่าสวัสดีจ้า กินยาอยู่บ้านบ่ยาย หยุดมาห้า จำได้อยู่เด้อค่ะไอ้คุณภาษาอังกฤษนะ P P O N G นะคะจำได้จำได้ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเป็นยังไงแน่ เพลง จังบ่บาดนี้ <laughs> เว้าเรื่องเสาแต่บ่เสาเด้อ เพราะว่าสิไปงานค่ะ สิไปซอยงานแต่งเขาเนาะค่ะเนาะ ไปช่วยงานจ้า ก็เลยขอมายืนยันสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าแม่น้องผู้เหนือ ฝนตกตัวตนก่อนเวลานะคะ ผู้ใดเขามาเห็นกับเขาเขามาเห็นยายนบีทักได้เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็กาว่าน่าสิตกอีกนะฝนนะ นี่จ้ารัตประกลขอบคุณหลายๆค่ะที่มาทักทายกันเนาะมาให้กำลังใจยายนบีเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะแม่หยัดสื่อคุณทศเนาะค่ะเนาะสวัสดีจ้า ค่ะ ผู้ใดเขามาเห็นยายนบีแล้วก็เขามาทักทายกันได้เด้อจ้าเด้อมื้อนี้ขึ้นก่อนเวลาเด้อจ้าเด้อขึ้นก่อนเวลาจ้าลูกสาวมูค่ะเขากำลังสิมาหาบนี่ละอีกประมาณเจ็ดนาทีเด้อค่ะเด้อก็สิได้ลงเวทีแล้ว สวัสดีครับ อึบเลยมื้อเช้านี่ <laughs> ยายนบีอาจ นาทีน่าสิลดหลายคือกันกับแม่แดงค่ะแม่น้องผู้มันน่ะมันเขาเจ้าเฮ็ด ลั่นมาแบบใดบ่ฮู้เป็นกับระบบ ระบบเราก็สิเป็นอาจเฮาอาจสิผิดนำอ๋อ ตะลุนก็หยุดใช่ไหมยาย เป็นหลายคน อ่าหมู่ข่อยน่ะ เป็นแม่แดง เป็น อ่าพรชนกเดือนหนึ่งอ่ะ เราบ่ได้ออกมาไล่เราเราไล่ไล่พึ่งแต่ไล่เองสินะล่ะอืมเฮ็ดหยังบ่ได้ที่ว่าต้องคลิปเลี้ยวนะผู้ใดสิตั้งเป็นคลิปเลี้ยวนะคะสุรินทร์ไปแต่งไก่เถอะดอกบ่ตกจ้า
มารับแล้ว
มาแล้วใช่ไหมเออ <laughs> สู้ๆสวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อบ๊ายบาย เดี๋ยวพอกันไหมมื้ออื่นจ้า อัดไปแต่ละเทื่อเขาให้ใส่ผ้าไหมก็บ่ใส่ดอกค่ะ แต่แต่งบ่ได้เลยผ้าไหมแต่งแล้วเฒ่าเฒ่า <laughs> ขอใส่กางเกง โอ้ย คันสมงัวมาฝากแน่เด้อเขากินอยู่ในโรงแรม <laughs> เขากินนาทีคือสิลบเลย <laughs> ตายแล้วบาดนี้เบิ่งก็เบิ่งบ่ได้นี่จังว่าจังนี้ที่ว่าว่าถูกลิขสิทธิ์น่ะ อ่า เอ ไอ เอ ไอ เพิ่นเอาเข้าไปในระบบเพิ่นเบิดเด้อผู้ใดที่ว่าถือผู้ใดที่แต่งจะได้จะได้ไปกับเขา ปกติก็จะมาขึ้นไลฟ์หกโมงเนาะสวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ยายนบีมาก่อนเวลาเด้อค่ะ พอดีจะไปงานจ้า จะไปงานแต่งลูกสาวเพื่อนมื้อนี้ก็ได้แค่คลิปเดียวเด้อค่ะคลิปยาวนะมันหาคลิปจักสิไปหาหม่องใดแม่จงเอ้ยคลิปก็ได้สู้กับนาทีสู้อีหลีค่ะสู้มันผ่านมันสี่เดือนแล้วค่ะพอดีมันมาเป็นจังซี่ก็อืมก็ต้องสู้ต่อไปล่ะเฮ็ดหยังบ่ได้เพราะว่าเขาเจ้าไปเป็นคู่เป็นคู่ไปงานแต่งผัวเมียไป แต่ยายนาบีนี่ล่ะไปผู้เดียวไป หาบ่ได้เนาะดีแต่ว่าเราได้ได้ได้เขาไปเกินนะบัดนี้เราของยายนาบีล่ะเออบ่ฮู้ว่ามันเกินไปเท่าใดเฮาก็บ่นาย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 ห้าโมงแล้วเขาเจ้าไปเป็นคู่เป็นคู่ไปงานแต่งผัวเมียไป แต่ยายนาบีนี่ล่ะไปผู้เดียวไป หาบ่ได้เนาะข้าสนะอินิชารัตประโคนสวัสดีจ้า แม่ประหยัดสื่อคุณทศสวัสดีจ้า มาทักทายจ้า คุณนายทิดโดนสักขวานะคะคุณนิชาแม่น้องผู้เหนืออ่าแม่ประหยัดสื่อคุณโทษเรากับพี่แสนเนาะค่ะเนาะแล้วก็เออทางคุณมาตกทางนี้ตกตัวมือนี่มือที่สามเรามือขึ้นก็ตกแห้งมือมือขึ้นก่อนยังแต่แห้ง เพราะว่าสิไปงานค่ะ สิไปซอยงานแต่งเขาเนาะค่ะเนาะ ไปช่วยงานจ้า ก็เลยขอมายืนยันสวัสดีจ้า <laughs> โอ้ผู้สาวผู้นี้ละหลอกแม่นบอกข่อยไปหลอกเจ้ายามได้ <laughs> บ่ได้หลอกดิ สวัสดีจ้า อึบเลยมื้อเช้านี่ <laughs> ยายนาบี